ครับวันนี้เราก็มารีวิวเคสคนไข้ทำ Ulthera นะครับคุณณัฐพงศ์มาทำ Ulthera กับเรากับหมอครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
น่าจะที่สาม
ครั้งที่3แล้วครับโอเคครับครั้งที่3นี่ก็พิสูจน์ได้หลายๆอย่างนะฮะคือถ้าทำไม่ดีเราก็คงคนไข้คงไม่กลับมาทำนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนครับว่าผลงานที่ทำไปเมื่อ2 ปีที่3 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเวลาที่ก่อนทำนะครับหมอก็จะต้องสแกนผิวคนไข้ทุกคนนะครับ เพื่อที่จะดูว่า SMAS บริเวณไหนที่เราต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับโอเค เอาครับอันนี้เรามาดู SMAS บริเวณกรามนะครับดูในจอเลยครับ โอ้โหสวยงามครับชั้น SMAS ดูนะฮะเป็นเส้นเส้นเส้นที่ละเอียดอยู่นะครับอันนี้ครับบ่งบอกถึงว่า SMAS มีความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษา โดย Ulthera เนี่ยก็จะได้ผลดีนะครับก็เป็นผลจากที่เราทำกันมาเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับ บริเวณที่2ครับบริเวณแก้มครับ บริเวณแก้มดูครับ โอ้ก็สวยงามครับยังดีเลยครับโอเคครับ เส้น SMAS ยังสวยงามนะครับโอเคบริเวณนี้ก็ยังดูดีนะครับ บริเวณสุดท้ายที่เราจะมาดูกันคือบริเวณใต้ตานะครับ ใต้ตานี่ก็จะดู SMAS drop ไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสของคุณณัฐพลเนี่ยเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องบริเวณใต้ตาเป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการรักษากันนะครับ เรามาทำกับหมอนี่ประหยัดช็อตครับเพราะเราใช้ พลังงานที่ maximum นะครับ 3 2 1 โอเคนะครับ เทคนิคต่อไปที่ทำก็คือว่าที่จะทำให้ไม่เจ็บแล้วก็ได้ผลดีนะครับก็คือเทคนิคที่หมอคิดค้นขึ้นมาเองคือเขาเรียกว่าการยิง Ulthera แบบการเย็บผ้านะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าเกิดเป็น principle ตามปกติเนี่ยเวลาที่เรายิง Ulthera เนี่ยเราจะได้ไกด์ว่าเราต้องยิงติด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 กันอย่างนี้นะครับ ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยมันง่ายแต่ว่าผลการรักษามันไม่ดีพอนะครับเทคนิคที่หมอประยุกต์ก็คือว่าเราต้องสร้างเวกเตอร์คือว่าเราต้องดึงผิวขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกดยิงปึ๊บเข้าไปนะครับอันนี้เหมือนกับการเย็บผ้าคือการ ดึงผ้าให้ตึง ขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยเย็บแม็กลงไปนะครับ วิธีนี้จะทำให้ผลการรักษาดีแล้วก็ ความเจ็บลดลงนะครับ สุดท้ายการทำ Ulthera ทำไปเพื่ออะไรนะครับจินตนาการนะครับ เวลาที่เราทำ Ulthera เนี่ยเรายิงลงไปในชั้น SMAS ชั้นที่ลึกที่สุดของผิวหนังนะฮะแบ่งง่ายๆฮะ ผิวหนังชั้นบนสุดเป็นหนัง ชั้นกลางเนี่ยเป็นชั้นไขมันส่วนชั้นลึกที่สุดก็คือชั้นกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อนี่จะอยู่ติดกับ กระดูกนะครับการทำ Ulthera เนี่ยคือเรายิงไปที่ชั้นกล้ามเนื้อใช้พลังงานอัลตราซาวด์ยิงไปที่ชั้นกล้ามเนื้อ ลักษณะมันเหมือนกับการที่เรายกเวทนะครับเวลาที่ยกเวทเกิดอะไรขึ้นครับกล้ามเนื้อก็ firm ขึ้นนะฮะพอ firm ขึ้นปุ๊บ มันก็ดึงหนังทั้งหมดเนี่ยให้ดึงตึงขึ้นนะครับอันนี้คือเทคนิคของการทำ Ulthera ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยกกระชับที่น่าจะดีที่สุดในปัจจุบันแล้วครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็ทำกันต่อไปเรื่อยๆนะครับในเคสของคุณณัฐพลนะครับการทำ Ulthera ของผมเนี่ยเราก็จะทำ เน้นที่ผลให้ดีนะครับประหยัดลายนะครับโดยปกติแล้วเราจะใช้ประมาณสัก350ลายเป็นหลักนะครับบวกลบประมาณ50ลายนะคนเป็นน้อยประมาณ300ลายคนที่เป็นเยอะมากๆประมาณ400ลายนะครับจะไม่เลยเถิดไปถึง500-600ลายครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐพงศ์ค่ะวันนี้มาทำอะไรที่ SVJ Clinic คะ
วันนี้มาทำ Ulthera ครับ
ค่ะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทำกับ SVJ Clinic คะ
ดีผมเป็นลูกค้าที่ทำที่นี่มาค่อนข้างนานแล้วทีนี้ คุณหมอเขาแนะนำมาให้ทำ Ulthera ก็ลองดู ทีนี้ทำครั้งแรกก็รู้สึกเห็นผลดีครับก็เลยตัดสินใจทำมาทุกปีทำมา
โอ
ทำกับอาจารย์วิทิตนะครับ
้ ค่ะดีเลยค่ะ ทำUltheraกับอาจารย์วิสิตไป3ครั้งแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับกับความรู้สึกตอนนี้ค่ะ
ก็ดีนะครับก็มีคนทักอยู่เหมือนกันว่า ไปทำที่ไหนอะไรก็มีแนะนำเข้ามากัน
ดูอ่อนขึ้น ค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะคะที่มาทำUltheraกับ SVJ ทุกๆปีเลยค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ